เซ็งถ้ามันดับก็สวยละ
อันนี้คืออะไร
ไม่ แบตมันเสื่อมเนี่ย ถ้ามันดับก็สวยถ้ามันไม่ดับก็ นะก็ลองดูเดี๋ยวเผื่อมันจะดับนะฮะอันนี้เป็นน้องที่ฟิตเนสนะครับคุณชื่ออะไรนะ
ชื่อเอี่ยวครับ
ชื่อเอี่ยวโอเคยืนข้างหน้าหน่อย คุณไปทำอะไรมาทำไมคุณผอมลง โอเคในเมื่อไมค์ดับเอางี้ก็ได้นะฮะ ผมเจอคุณตั้งแต่ตอนคุณอ้วนไงตอนนี้คุณผอมลงเนี่ยคุณแค่เลิกกินเหล้าเหรอหรือว่ายังไงทำไมมันแบบมันดูหุ่นดีอะ
อ๋อก็ไปเตะฟุตบอลแล้วก็เล่นฟิตเนสฟิตเนสที่เนี่ยครับ
ปกติคุณก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วทำไมรอบนี้มาดูผอมลงอ่ะ มันมันมีอะไรปรับเปลี่ยนไหมเอามาแชร์หน่อยดิ
ทำไมเราแบบเรามาบ่อย ก็คือมาเล่นบ่อยครับ
มาเล่นบ่อยกว่าเดิม
ใช่ครับ
สัปดาห์นึงออกกำลังกายกี่วัน
ห้าวัน ส่วนใหญ่
ห้าวัน
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเหรอเมื่อก่อน
เมื่อก่อนนี่ประมาณสองสามวันครับแล้วก็ดื่ม
คุณเพิ่งเลิกเหล้ามาสองเดือน
ใช่ครับ
มันก็เลยเปลี่ยนเลย
ครับ
ให้ดูดิดูดูพอดีเลยดู ไม่อ้วนเลยตอนนั้นพุงป่องเลย
ครับตอนนั้นอ้วน
นะฮะอ่าก็คือนอกจากออกกำลังกายให้บ่อยขึ้นแล้วเราก็ลองตัดแอลกอฮอล์ดู
ใช่ครับ
ซึ่งคนส่วนมากทำไม่ได้อะเรามีอะไรแนะนำไหมทำไมเราทำได้อะ
เราต้อง มันมันต้องแบบมีจุดเปลี่ยนอย่างผมผมเมาแล้วเอามอเตอร์ไซค์ไปลง ผมก็เลยแบบมีจุดเปลี่ยน
เมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับก็เลยก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่ละ <laughs> พอดีกว่าเลย
อ๋อเจ็บหนักไหม
เจ็บ ยังเป็นรอยอยู่
อ๋อเป็นรอยแผลเป็น เพราะฉะนั้นถ้าไม่ไม่เกิดอุบัติเหตุก็จะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
หรอ
เมาตรงสะพานปิ่นเกล้าที่มันใกล้
อันนี้คือ จะเลิกขาดหรือว่ายังไง
ก็
หรือว่าเท่าที่ได้
ก็นานๆครั้งเวลามีเทศกาลอะไรสงกรานต์ปีใหม่ไม่ได้กินแล้วก็กินอยู่กับบ้านกับพ่อแม่เลย
นานๆ โอ้แค่
บ้าน
แค่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะรูปร่างเปลี่ยนเลยสุขภาพดีเลย
ใช่ครับ
นะครับดีกว่าเป็นหนักกว่านี้ถูกไหมถ้าเราแบบเกิดอุบัติเหตุหนักกว่านี้แล้วก็คิดได้ช้ามันอาจจะไม่ทันก็ได้
ใช่ใช่
นะครับมีอะไรจะฝากไหมนอกจากออกกำลังกายให้บ่อย แอลกอฮอล์มีอะไรอีกไหมคิดว่า
ก็ต้อง
อย่างคุณดีแบบคุณทำยังไงนักบอลอย่างเงี้ยนักบอล
ต้องต้องต้องขยันแล้วก็ต้องแบบมีระเบียบวินัยกับตัวเองครับเราเราต้องแบบฝืนใจตัวเองว่าวันนี้เราขี้เกียจอยากจะนอนพักยาวๆเราลองฝืนใจตื่นขึ้นมาเรามาออกกำลังกายมาอะไรดู
หรอ อ่าทุกคนก็ทำงานเหมือนกันก็เหนื่อยเหมือนกัน
อันนั้นนะ ใช่ครับ
เราก็ลองแบบ เพิ่มกิจกรรมดูเพราะเรารู้ว่าสุดท้ายมันจะต้องดีอยู่แล้ว
ครับ เราลองมีระเบียบวินัยกับตัวเองหรือว่าเราฝืน
มีคนรอบตัวคุณไม่ออกกำลังกายไหม
ฝืน มีมีครับ
มีเยอะเลย
มีเยอะมากครับ
แล้ว
เราจะต้องเป็นเรา
ทำไมเป็นแบบอย่างอ่ะทำไมอยู่ดีคุณเริ่มออกอ่ะนอกจากรถชนอะไรเงี้ย
ผมเบื่อสังคม
อ๋อ
เบื่อสังคม คนเมาคนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีแต่คนป่วยหรือว่าเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ผมเลยเอ้ยแต่ละคนอายุยังยังไม่สามสิบเลยทำไมป่วยกันจังหรือว่าแบบปวดแขนปวดขาปวดเอว
อ่ะปกติเตะบอลเนี่ยเขาชอบดื่มเบียร์กันนี่ผมก็เลยไม่ค่อยชอบกีฬานี้แล้วแล้วคุณแบบเตะบอลแล้วก็ไม่ดื่มได้ไงอ่ะเพื่อนๆไม่ว่าหรอ
ก็ตอนแรกๆก็ก็ว่าอยู่แต่ว่านานไปเราก็พยายาม บอลยังไม่จบเราก็พยายามครับ
อ๋อมันอยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้น
แล้ว ใช่ครับ อยู่
ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา
ครับเราต้องมีแบบ อยู่ที่เราคิดนะผมว่า
โอเคนะครับรบกวนเวลาน้องแค่นี้มีอะไรจะคุยอีกไหม
อ้าวสวัสดีครับ
นี่นะฮะโอเคแค่นี้ก่อนนะฮะเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เจอทุกวันแล้วอยู่ดีก็ผอมลงเฉยเลยอ่ะนะครับก็เลยมาถ่ายนะถ่ายอยู่ดีแบตก็หมดไม่เป็นไรก็เซลฟี่เลยได้ยินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรโอเคบ๊ายบาย
ครับครับสวัสดีครับ